สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ แล้วก็น้องตาลจะมีเพจนะคะฟอร์ดโปรโมชั่นออนไลน์ผ่อนสบายนะคะ ฝากกดถูกใจให้น้องตาลนะคะ วันนี้น้องตาลอยู่กับเจ้าเจ้าตัว XL Plus Sport ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ก่อนงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง หมื่นเก้าพัน บาท จะได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวน้องตาลพาชมค่ะ ค่ะ มากันที่โปร หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะได้แต่งแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีนะคะสติกเกอร์ลายสาดโคนคำว่า เรนเจอร์ นะคะ ลูกค้าอยากได้คำว่า Wildtrak นะคะ ค่ะ น้องตาลก็จะจัดแบบนี้ให้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงที่คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ค่ะ ข้อเบ้ามือจับนะคะ เรนเจอร์ ค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วก็มาที่ roll bar หลังนะคะ เอาเรนเดอร์ค่ะ ข้อไฟท้ายค่ะ ข้อปลายดาบนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ